สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีทุกคนครับผมตอนนี้ผมไกด์กรกับน้องพลอย
พลอยค่ะ
เราก็มาอยู่ที่เมืองบอนซาโน
อืม
เพราะเราไม่ได้ฟังไกด์เขาพูดเลย
<laughs> ใช่ ออกเสียงไม่ได้
เราไม่ได้ฟังไกด์เขาพูดเลยนะ
<laughs> ใช่
ตอนนี้เราอยู่เขาพาไปถึงไหนเขาพาเราไปไหนก็ไปตามเขานะครับ
อยู่ ใช่ค่ะ
ตอนนี้เรายืนอยู่ที่จัตุรัสที่เขาเรียกว่า Water Square นี่ที่เป็นรูปปั้นข้างหลังเราเนี่ยนะครับเขาบอกว่า
อืม
เป็นอะไรนะกวีของชาวเยอรมันน่ะ
อืม
ที่มีชื่อเสียงแต่ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับประเทศอิตาลีก็ไม่รู้นะครับแต่เขาบอกว่าน้องพลอยรู้ไหมว่าบอนซาโนเนี่ยเป็นประตูเมืองที่
ค่ะ อืม
เข้าสู่อุทยานโดโลไมท์ที่เราไปเที่ยวกันที่ผ่านมา
อืมค่ะโห
นะครับผม ก็เป็นเมืองไม่ใหญ่เนาะพูดถึงเนาะเมืองไม่ใหญ่นะชิวๆ
ค่ะใช่ชิวๆอืม
แต่ก็จริงๆแล้วเนี่ยไปข้างหลังเนี่ยตามตรอกซอกซอยนี่มีร้านช้อปปิ้งของแบรนด์เนมเยอะนะ
โอ
แต่เราไม่ดูเดี๋ยวเราจะไปดูที่มิลาน
้ ใช
กับทริป่นี้
เดี๋ยวรอดูมิลาน
เดี๋ยวดู ชมความสวยงามบริเวณรอบๆกันนะครับผมแต่ตอนนี้เราจะไปหากาแฟนั่งกินก่อนนะครับผม
ค่ะ ได้ <laughs> เดี๋ยวเจอกัน
โอเคนะครับ